สวัสดีครับ พบกับช่องลือชัยฟาร์มครับ คลิปนี้เราก็สิมารีวิววัวพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันแดง ที่พี่น้องขอมาอีกตัวครับ ก็คือเจ้าบอลลูนครับ SG หนึ่งหนึ่งหก ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าหายากครับ หาข้อมูลยาก ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพงัวแล้วก็เจ้าของงัวแล้วก็เจ้าของวิดีโอช่องที่เอามาพร้อมนะครับ เราก็สิขึ้นลิงก์ช่องไว้ครับ ว่าเอามาได้ช่องทางใดครับ ก็ถือว่าหายากอีหลีครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเราก็บ่สามารถไปถ่ายเองได้ครับ เราก็บ่แม่นสายที่ออกไปถ่ายตลอดนะครับ ก็ได้ดูแลงัวอยู่ในฟาร์มเราอยู่นะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดประมาณนี้ครับ เพื่อให้พี่น้องเห็นครับว่า ในความคิดผมนี่เป็นประมาณใดครับสำหรับงัวพ่อพันธุ์แต่ละตัวครับ ซึ่งก็เป็นการเว้าโดยความคิดของผมครับว่าคิดว่าตัวนี้ดีบ่หรือว่าในความคิดผมตัวนี้ดีแบบใดจั่งซี้นะครับ มันก็อาจสิคล้ายกันนะครับ เพราะว่างัวอเมริกันบราห์มันนี่ก็คือสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ที่เราเอามาเฮ็ดแต่ละตัวครับก็มีลักษณะที่คล้ายกันครับ อาจสิต่างกันเรื่องของเรื่องของสี แล้วก็เรื่องของโครงสร้างกล้ามเนื้อ เรื่องของใบหน้า เรื่องของแข้งขาจั่งซี้นะครับ จุดเด่นเด่นของแต่ละตัวก็บ่คือกันนะครับ แล้วก็การให้ลูกจั่งซี้นะครับ ว่าตอบโจทย์บ่ครับ ก็หวังว่าสิเข้าใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สิถามพี่น้องก็คือ อยากให้เราแบบว่าเล่าภาพรวมเป็นแบบที่เคยเฮ็ดมาบ่ครับ หรือว่าสิบอกแค่จุดเด่นของมันซื่อซื่อครับ เพื่อที่ให้มันกระชับลงครับ เอ่อ ให้คลิปมันกระชับขึ้นครับ เพราะว่าย้านมันยาวเกินไปจั่งซี้นะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ก็ฝากกดไลก์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องลือชัยฟาร์มด้วยครับ ก็ไปเบิ่งกันได้ครับ สำหรับงัวตัวนี้ครับก็สิมิสเตอร์ SG หนึ่งหนึ่งหก ครับ หรือว่าชื่อเล่นเจ้าบอลลูนครับ เราก็มาเบิ่งที่สายพ่อเขาก่อนนะครับ ก็สิเป็นมิสเตอร์ เจ วาย มิลตัน หกสามสองทับแปดครับ ส่วนปู่เขาก็สิเป็นบวกมิสเตอร์ สาม เอ็กซ์ He is got the look ครับ ส่วนย่าเขาก็สิเป็น มิสซิส เจ วาย สี่หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งครับ ส่วนทวดเขาก็จะเป็นบวก เจ วาย มิสเตอร์ ไจแกน สามสี่ทับสามครับ ส่วนสายแม่ก็จะเป็น เจ แอล ทู แปดหนึ่งศูนย์ ครับ ส่วน ตาของเขาก็จะเป็น บี บี มิสเตอร์ Ray สามหกห้า ครับ ส่วนทวดก็จะเป็นบวก มิสเตอร์ สาม เอส X-ray แปดสองห้า ครับ ส่วนยายก็จะเป็น พี ซี หนึ่งสามสามทับหนึ่ง ครับ ส่วนทวดก็จะเป็น มิสเตอร์ โกลัส สี่เจ็ดแปด ครับ ก็ถือว่าสายพันธุกรรมถือว่าต่างออกไปอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้หลายตัวครับในเมืองไทยครับ ถือว่าปรับออกมาห่างแล้วนะครับสำหรับ สายพันธุกรรมของวัวตัวนี้ครับ ส่วนอายุของเขาครับประมาณหกปีห้าเดือนครับ ถือว่ามีอายุที่เต็ม เต็มวัยแล้วครับ ถือว่ากำลังช่วงนี้กำลังพีคเลยนะครับ ส่วนราคาน้ำเชื้อนี่อันนี้เราก็บ่ แน่นอนคือกันครับ แต่คิดว่าน่าสิอยู่ที่ประมาณชุดละพันนี่แหละครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นศูนย์ กระจายน้ำเชื้อน่าจะขายถูกอยู่นะครับ ส่วนสังกัดครับก็ทำเนียบฟาร์มไทยครับ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ไปรอเบิ่งภาพรวมเลยครับ ส่วนภาพรวมของงัวตัวนี้ครับก็สิ ใบหน้าเขานี่ก็ถือว่าดำเข้มทั้งใบหน้าเลยครับ แล้วก็กระบาลนี่ก็ถือว่ากว้างนิดๆครับ ส่วนใบหูก็สิยาวปานกลางครับ บ่ถึงปากนะครับ ส่วนโครงสร้างนี่ถือว่าโครงสร้างใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวดีครับ จะได้ลำตัวยาวแล้วก็ กล้ามเนื้อก็ถือว่าดีครับ แล้วก็แข้งขาดีครับ แต่ก็ยังบ่ถือว่าเด่นนะเนาะครับ ส่วนไข่นี่ก็ถือว่าดำดีครับ แล้วก็ตะนอกนี่ถือว่าใหญ่แล้วก็ตั้งสวยครับ แล้วก็เรื่องสีนี่ถือว่าแดงเข้มมากครับ แดงเกรียมดำเลยครับ ถือว่า มีสีที่แดงเข้มครับ ส่วนความโดดเด่นของวัวตัวนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างใหญ่ ลำตัวยาวครับ แล้วก็ ตะหนอกใหญ่แล้วก็เนื้อหนัง ดีครับ แล้วก็อีกเรื่องคือตัวสูง แล้วก็สีนี่ถือว่าเด่นสุดแล้วครับ ก็ถือว่า เข้มมากเลยครับ เข้มแบบแดงแกมดำนะครับ แต่ว่ารูปตอนนุ่มๆก็สิเป็นแดงล้วนนะครับ ถือว่าเป็นงัวแดงที่เข้มอีกตัวเลยครับ ส่วนสิ่งที่เอาไปปรับกับแม่พันธุ์นะครับ ปรับเรื่องของ สีแดงมาก่อนเลยครับสำหรับผู้ใดที่มักเรื่องของสีแดงเข้ม แล้วก็ ปรับเรื่องของโครงสร้างได้แล้วก็ลำตัวให้ยาวแล้วก็เนื้อหนังดีครับ อันนี้ก็สิ่งที่ปรับสำหรับงัวตัวนี้ครับ ส่วนเรื่องอื่นก็ ก็อาจสิบ่คืองัวตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็คือ สำหรับงัวตัวนี้ที่เอาไปปรับแม่พันธุ์เราครับ ส่วนผลงานครับ ผลงานเราก็ เห็นใน โซเชียลอยู่ตัวเดียวนะครับก็ต้องขออภัยครับแต่ อายุเขาหลายปีน่าสิมีผลงานหลายนะครับแต่ว่าที่เห็นนี่ก็ถือว่า เด่นๆก็คือให้ลูกแดง แล้วก็โครงสร้างดีแล้วก็ลำตัวยาวดีครับ เนื้อหนังก็ ดีครับส่วนแข้งขาก็พอใช้ประมาณหนึ่งครับ จุดเด่นๆเขาก็ สำหรับปรับสีเลยครับ สำหรับการให้ลูกนะครับ ภาพรวมการให้ลูก ตัวนี้อารมณ์สิคล้ายๆ เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับ การจ่ายลูกออกมาก็ ถือว่าจ่ายลูกออกมาแดงแน่นอนครับ แต่เรื่อง ของกล้ามเนื้อก็พอได้ครับ แต่เรื่องของแข้งขาของ ผนัง หรือว่าลำตัวกว้างๆก็ต้อง ปรับอีกก็ได้นะครับแต่เรื่อง ของสีแดงเข้มนี่ถือว่าตอบโจทย์เลยครับตัวนี้ครับ โดยรวมครับ ถือว่าน่าใช้แบบกลางๆเนาะครับ นี่ก็จบไปแล้วครับสำหรับ การรีวิวงัวพ่อพันธุ์ เจ้าบอลลูนครับ ก็ถือว่าน่าใช้กลางๆนะครับสำหรับคนที่อาจสิมักตัวนี้ครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความชอบครับว่าเราสิมักบ่ครับงัวพ่อพันธุ์แต่ละตัวที่ผมเอามารีวิวจั่งซี้ครับผมก็ รีวิวตามที่พี่น้องขอมาครับ แล้วก็ผมก็สิเว้าตามความคิดส่วนตัวผมครับหวังว่า สิให้พี่น้องได้ประโยชน์นะครับว่าผมคิดประมาณนี้แล้วก็ เผยแพร่ให้เบิ่งครับหรือว่า อาจสิไปเบิ่งช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ครับ แต่สำหรับช่องผมนี่ก็สิเว้าตามความคิดผมว่างัวตัวนี้เป็นประมาณใดนะครับ โดยรวมงัวตัวนี้ก็น่าใช้ประมาณกลางๆครับโดยความคิดส่วนตัวของผมนะครับก็ถือว่า ยังมีตัวอื่นอีกหลายที่ ใกล้เคียงกันนะครับถือว่า อยู่ที่ความชอบแล้วครับ เพราะว่างัวก็มีหลายตัวครับในประเทศไทยนี่ครับ บางตัวผมก็บ่ได้รู้จักเบิดนะครับ แต่ก็เฮ็ดตามพี่น้องขอมาเพื่อให้ เพื่ออยากรู้ครับว่าความคิดของผมเป็นจั่งใดครับที่ เว้าสู่ฟังครับ ก็หวังว่า สิได้ประโยชน์นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ อีกตัวต่อไปสิเป็นตัว